ครับ
ช็อตนี่คือ
ปรับสองแสนถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โห ร้ายแรงนะครับผม
ร้ายแรงครับช็อตปลาร้ายแรงครับ
นี่ไงโอ้โหมาแล้วครับตัวแรก ว้าวไอ้เหี้ยลงคออีกแล้วโอ้โหโคตรสู้อ่ะเฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า โอ้โห โอ้ โอ้โหไปใหญ่ไปใหญ่คอวิ่งหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่โอ้โหโอ้เฮ้ยขนาดนี้ สวย สุดยอด ล่าวัดขาน สวัสดีครับ สวัสดีครับมาตัวต้นไส้หายครับ ก็ว่ามาเช็คน้ำ
ปล่อยปลาคุณ
อะไรครับ
ปล่อยปลาที่แม่สอย
อ๋อปล่อยปลาครับ
ประชาสัมพันธ์ตัวสัมพันธ์ช่วงปลาวางไข่ตัวสวัสดีครับผมนายเอกวิทย์วรางกูลนะครับงานท้ายเรือประจำหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนแม่กวงเชียงใหม่ ขณะนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่แม่น้ำปิงนะครับบ้านตบสอยตำบลแม่สอยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ประชาสัมพันธ์นะครับช่วงฤดูปลาน้ำจืดมีไข่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนนะครับ ช่วงระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นช่วงที่สัตว์น้ำ จะวางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนนะครับจึงขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์งดจับสัตว์น้ำในช่วงนี้นะครับ โดยเครื่องมือบางชนิดนะครับเช่นพวกแหข่ายนะครับ มีแล้วก็แต่ก็มีข้อยกเว้นให้ทำงานมงได้ในเครื่องมือบางชนิดนะครับเช่นพวกใส่ตุ่มลันอิจู้โปงทงพวกนี้นะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวประมงนะครับและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้ทราบและร่วมมือกันนะครับอนุรักษ์สัตว์น้ำวันนี้เพื่อลูกหลานในวันข้างหน้าปล่อยสิบเกิดแสนขอบคุณครับผม
ทุกคนครับก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ประมงนะครับผมนะก็ถ้าเกิดเห็นใครใส่ไข่ก็แจ้งได้นะก็ตอนนี้คือเป็นช่วงที่ห้ามการประมงแบบเขาเรียกว่า
พบเห็นเครื่องมือผิดกฎหมายครับพวกลอบทับไอ้โง่พวกช็อตระเบิดเบื่อเบาแจ้งได้ครับ
อ่าครับผมนี่ขอขอเบอร์โทรแจ้งเลยครับ
อ่าครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับ เจ็ดสี่หกเก้าหนึ่งหนึ่งสองนะครับเอกวิทย์นะครับ
ครับผม อ่าถ้าเกิดใครพบเห็นนะฮะมีระเบิดไอ้โง่อะไรเงี้ยแจ้งได้เลยนะครับผม
มีช็อตนะครับ
ครับผม
ช็อต
ช็อตนี่คือ
ปรับสองแสนถึงหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ
โอ้โห ร้ายแรงนะครับผม
ร้ายแรงครับช็อตปลาร้ายแรงครับ
นะฮะโอเคฝากไว้สำหรับนักตกปลาทุกคนนะฮะถ้าเกิดพบเห็นก็แจ้งกันได้นะครับผม
แจ้งได้ครับแต่ถ้าปลาประจำถิ่นนะครับอยากให้อนุรักษ์กันเพราะว่ากลัวจะสูญพันธุ์อย่างเช่นปลาลากกล้วยนะครับปัจจุบันนี้ก็แทบจะหาไม่มีแล้ว ของของน้ำปิง
ลากกล้วยคนก็ตกเยอะนะครับนี่อนุรักษ์ต้องอนุรักษ์ก็แบบปลาลากกล้วย
ปลาลากกล้วยครับ ก็ไม่เชิงรักครับ แต่ว่า จะสูญพันธุ์เพราะช็อตนะครับปลาลากกล้วยใช้สายฟ้าเพราะว่ามันอยู่ในทราย
ครับ
ทำหากินในทรายเพราะว่าถ้าช็อตแล้วอะไรมันก็จะทำเป็นการทำลายปลาหน้าดินไป
ใช่ใช่
สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็จะตายหมดนะครับ
ชะโดแล้วครับ
โอชโดนี่กรมประมงขอไม่มีกฎหมายรองรับนะครับ แต่ก็เป็นขอความร่วมมือว่าห้ามปล่อยแหล่งน้ำ
ครับผม
ครับปลาชะโดปลาซักเกอร์นะครับ
ครับ
ปลาหมอสีพวกนี้ครับปลาที่ทำลาย ระบบนิเวศ ครับ
อืม
ก็ห้ามก็จะห้ามปล่อยแหล่งน้ำกัน
ครับผม
ก็ยังไม่มีกฎหมายรองรับนะครับ
แต่ก็คือห้ามปล่อยนะฮะ
ซึ่งกำลัง ไม่ใช่ขอความร่วมมือกันปลาดุกรัสเซียนี่ก็ห้ามนะครับ
อ่าฮะ
ห้ามปล่อยลงแหล่งน้ำครับ เพราะว่าเป็นปลาที่ทำลายระบบนิเวศ
ครับผม อืม
นะครับ
มีปลาหลายชนิดนะฮะที่ห้ามปล่อยลงแหล่งน้ำนะครับปลาชะโดด้วยนะปลาซ็อกเกอร์ แล้วก็ปลาปลาดุกรัสเซียนะฮะ
รัสเซีย พวกประเภทพวกปลาหมอสีปลาหมอคางดำ
ห้ามปล่อยนะครับ ครับผมเป็น alien species นะสำหรับพวกเป็นอ่าพวกปลาหมอสีนะครับผมก็ห้ามปล่อยเด็ดขาดนะฮะทำลายระบบนิเวศแน่นอนลูกกุ้งนี่หายแน่นอนครับ
เล่นเป็นชื่อ
ทุกคนครับวันนี้ผมโชคดีมากเลยนะมาพอดีกับ ทางกรมประมงมาปล่อยปลานะครับผม ลูกพันธุ์ปลาเยอะมากเลย นี่ กรมประมงปล่อยทุกปีนะฮะสำหรับพันธุ์ลูกปลานะครับวันนี้คงจะเป็นปลาตะเพียนนะครับทุกคนดูใกล้ๆเลยปลาตะเพียนนะฮะ
ช่วงนี้ปลาบางไข่ อันนี้ก็อดีตท่านมงอำเภอจอมทองนะครับ ปัจจุบันเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอำเภอจอมทองคุณพี่วิราชกล่อมสุนทรนะครับ
ครับผม โอ้ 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 สวัสดีครับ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 กว่าจะลงเรือกันได้นะฮะวันนี้ ยากลำบากพอสมควรนะรถติดลมนะฮะ ความซื่อบื้อของผมเองก็ลืมลืมแกะเชือก ที่ผูกติดกับเทรลเลอร์นะฮะเทรลเลอร์หักเลยตัวตะกี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องมาซ่อมกันตอนเย็นอีกทีนะครับว่าจะซ่อมมันยังไงแต่วันนี้เรามาตกปลาแม่น้ำปิงหมายเดิมครับจากคลิปที่แล้วนะผมมาตกกับนุครั้งหนึ่งละแล้วก็มาตกกับทีมล่าวัดคันครับคราวนี้ผมก็มาตกเหมือนเดิมด้วยความติดใจที่มัน กินดีมากนะผมใช้เป็นเหมือนเดิมวันนี้สปิวก็แข่งกับหลิวนุนะครับวันนี้วันนี้ผมมากับนุนะ แล้วก็นี่ ชุดคันสปิวผมนะ ลอกเบอร์ห้าร้อยใช้สปิวแบบถ้าจะ ยู แอล จ๋าเลยอะไรเนี่ยก็จะเป็น ลอกสปิวเบอร์ห้าร้อยนะฮะลอก spinning ไม่ใช่เรียกว่าสปิวลอก spinning เบอร์ห้าร้อยนะครับแล้วก็ตัวคันก็ยาวเจ็ดฟุตนะฮะตกสบายๆสำหรับสปิวนะฮะ ก็ตอนแรกผมกะเอามาเปอะนะแต่ตอนนี้ผมมาตกสปิวหน้าตั้ง ก็สนุกดีนะฮะเดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันว่าจะได้ปลานะฮะแต่ผมวันนี้ผมมาลุ้นปลา หมอช้างเหยียบนะหรือว่าที่นี่เขาเรียกว่าปลาตะกับเป็นปลาที่ว่าผมว่ามันอร่อยอะทุกคนคือผมได้เขาก่อนนะผมเอาไปทอดกินอร่อยมาก คือเนื้อมันหวานครับทุกคนแบบมันผมแค่ใส่แค่เกลือแล้วทอดแล้วก็โรยรสดีนิดๆนะอร่อยอร่อยจริงๆครับ วันนี้สวัสดี นักตกปลาอีกท่านหนึ่งนะฮะอ่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้จะหน้าดำนะฮะ
ทริปนี้ก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับผมมาคือพี่ชัดเขามาก่อนผมหนึ่งครั้งแล้วนะเดี๋ยวครั้งนี้ก็อ่าคือถือว่าได้เปรียบใช่ไหม
ได้เปรียบแน่นอน
อ่าโอเค
วันนี้เราเล่นอะไรดีจำนวนหรือว่าความยาวดี
อ่าความยาวดีกว่าเพราะว่าจำนวนเดี๋ยวพี่ชัดนับของผมไม่ไหว
<laughs> ทุย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู วันนี้ใครหน้าดำวันนี้ผมจะทาครึ่งหน้านะครับ เป็นควันฟ้าหน้าดำ
แหม
เราไม่รอแล้วนะฮะตัวแรกก็มาวัดกันเลยนะครับผม ไปหมดหมดดอกหมดดอกหมดดอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยก
นี่หมดดอกวะ
อ่ะ นี่ไงโอ้โห
โอ้โห มาแล้วครับตัวแรก
โอ้โห
วัดเจ้าไอ้เหี้ยลงคออีกแล้ว
ใหญ่เลย
เออนี่นี่ทุกคนมาก็โดนแล้วครับผม
อันนี้นี่ warm warm ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ warm
ไม่ warm แล้ว วัดความยาวเลยแล้วยังไงเนี่ยขอเบ็ดกู ยาวนะความยาวมันนะ จากหัวถึงหางนะฮะ เท่าไหร่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
เผื่อกูหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะอ่ะเผื่อแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะรุ่นกำห่างอ่ะ
อ่ะ
ยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซน
มา
ลุยกันต่อ ไม้แรกก็โดนเลย คนอะไรแม่งโคตรหมา
จบ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
อันนี้ความยาวมาได้เลย
เฮ้ยเนี่ยวัดความยาวเลย โอ้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว นูได้นะครับ
ปลาแรดครับผม
เฮียแม่งมาก็ฟุกอ่ะ โอ้ทุกคนมันยาวกว่าผมแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัว
โอ้โคตรสู้อ่ะเฮ้ยอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้
โอ้โหไอสัตว์หนักมือที่ขวาน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย บอกแล้วตกลอย
เฮ้ย มีแรดใหญ่เลยเฮ้ยผมต้องวัดแล้วบอก
ย่า
ทุกคนเอาไว้เอาเดี๋ยวโชว์กล้องหน่อย
อะไร อะไรใครจะเล่นยาวใครจะเล่นตัวยาว
เฮียปลาแรดเป็นโลเลยอะทุกคน
ปลาแรดครับผม เย้ฮ่าฮ่าโอ้โหยาวแน่นอนครับยาวแน่นอนทุกคน โอ้โหปลาแรดมาไงวะ
เออ
โคตรฟุกเลยเหรอ
มาวันมันมาวันแรกมันก็ฟุกเลยอะ
อ้าวลืมเปิด เอ๊ะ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 ว่า
ยังยัง
อ๋อยังเหรอ
ยังแบบ ยังเหมือนนับศพทหารด้วย
วู้ฮู้
เดี๋ยวเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวดิ เช็ค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แคทมาเห็นนะมะสามสิบหก
อ่ะให้สามสิบหกไปเดี๋ยวโชว์กล้องนั้นไป เกลียดมึง
<laughs> นี่นะครับประมาณสามสิบหกเซนนะครับเป็นปลาแรดทุกคนครับผม
เนี่ยยาวกว่านี่ทุกคน ตัวนี้ก็ยาวกว่านะนะเทียบกันเลยครับ
ฮะ โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวนั้นไม่ได้ โอ้โหลูกมันลูกมัน <laughs> ใครจะหน้าดำอีกแล้วไม่รู้เลยอ่ะโอ้
เอ้ย
my god
ย้ายหมายนะครับทุกคนตอนนี้เราย้ายมาที่ หมายใหม่ละก็เป็นแบบนี้ ก็เป็นป่าป่านะครับ ก็มาตกตามปลาโขเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองลองดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เดียวกันเลย แล้วก็กลืนลงไปในคอด้วย
เขาไม่กลืนนะ
โอ้ อะไรวะ
ทิมอยู่ไหน
ลองใช้ดูก่อนฮะ ตีก่อนครับ ทุกคนย้ายหมาครับผม ย้ายหมาย
ซ้ายก็สวย ขวาก็สวย
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks.
โอ้นี่ เลยแน่นแป๊ก
Now I'm trying to get back
แน่นปึกแน่นปึก
before the
โอ้ไปใหญ่ไปใหญ่คอวิ่งหน่อยโอ้
อะไรปะ
โอ้กระแหบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้ม เย้ กระแหจ้ายาวพอกันไหม
สู้ไม่ได้หรอก
โอ้ใหญ่มากทุกคน โอ้โหรอตั้งนานถ้ากินกระจึกกระจึกนะฮะ กระแหบิ๊กบึ้มสวยมากเลยครับผมว่ายาวพอๆนะเพราะหางผมยาวครับผมว่าผมมีสิทธิ์ลุ้นครับตัวเนี้ย เอามาวัดดูเลย หางยาวนะหางยาว
เอา
โดนนะโดนนะ
อะไรเนี่ยไม่ได้ถ่ายนะครับทุกคน
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหกระแห
ใหญ่ กระแหโคตรใหญ่ของนู้นสามสิบเท่าไหร่เมื่อกี้
สี่สิบ
ผมสี่สิบบ้าสามสิบกว่า
สามสิบหกของผมสามสิบหก
ลูกปลายหางกันครับก็
อ่าเท่าไหร่ครับผม
สามสิบ
อ่าเอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ขาดไปเจ็ด ขาดไปเจ็ด โอ้ อย่าดิ้นอย่าดิ้น ไหนละ สุดปลายหางนะฮะตอนนี้
อ่าโอเค
สามสิบ
สามสิบเซน
โอ้
อืมหาขาดไปหกขาดไปหก
ยังขาดไปหกอยู่นะ
โอเค เฮ้ยไม่ได้ถ่ายของวิชาสกรรม ลุ้นกันต่อครับผมเหรอ
ปลาเล็กผมไม่เอาเลยครับทุกคน
เอาไปอะไร
เอาปลาใหญ่ๆดีครับ
เฮ้ย
ตอนนี้มันต้องใหญ่แล้วครับ เล็กๆนี่ไม่ได้ เดี๋ยวผมโดนทาหน้าดำอีกแล้ว โอ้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 ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ขำ
ไม่ขำไม่ขำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่หลุดไปขำขำหลุดขำขำ
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้โห โคตรใหญ่ ไม่หลุดไปขำขำหลุดขำขำ
โอ้
โอ้โห โคตรใหญ่
ขาดกลางเลยครับ ดิ้นจนขาดเลยอ่ะ
ไหนวะ
โอ้ โอ้ my god
โอ้ ใหญ่มากใหญ่มากทุกคนคือ เป็นฟองขึ้นไปเลยนะครับ
เออ เสียดายมากหลุดครับผม เครียดเลยมือผมสั่นหมดเลยเนี่ย ตัวใหญ่มากครับเมื่อกี้ น่าจะกดคังฮะเบ็ดสายเอ็นเอาน้ำยาเอาเอา เอาไม่อยู่นะ ขาดคามือไปเลย ตรงนี้สวย เนี่ยสวยละตรงนี้สวยแน่นอน
เฮ้ย
อืมอืม
เฮ้ยตะเพียน
เอ้ยพี่ใจ
อ๋อตะโกก
อ่าตะโกกตะโกกทุกคนครับ มาถึงก็โดนเลยนะมาตะโกกนะครับ
วัดไหมเนี่ย
ฮะ
<laughs>
มีวัดหรอกมั้ง วัดวาหรือเปล่าวันเนี้ย
ไม่ไม่มีวัดมา
โอ้โห เอามา
โอ้ขี้แตกขี้แตกตรงนี้
ตรงนี้ที่ต้องการ
เอาเบ็ดลงนิดนึง
โอ้ กูคือจะพับเอง เออ
พัดขวางอันดาวรุ่ง ดาวรุ่งกำลังจะขึ้น
คุณนะสิมาขัดขวางผมผมกำลังจะได้ไปใหญ่
จะได้สวยๆนะอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยใหญ่ใหญ่
โอ้โห
โอ้มาอีกแล้วกำมัง
กำมัง
กระมังก็มาครับทุกคน กระมังถังแตกแล้ววันนี้
อ้าวอะไรของกูวะ ฟอร์มตกแล้ววะ ฟอร์มตกแล้ววะ
ไม่ไปไหนแล้ว กระมังถังแตกแน่ๆครับวันนี้
เฟร ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าว ปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เราขาว กับแก้มยังดี
ว่ากุชชีกับน้ำตาเรา
จะลองความเศร้า เอ่อนี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่ แบนุนะฮะ ได้มาสัมผัสแก้ม อันหนาๆของพี่ชัดนะครับ
หนาๆเลยเหรอ
หนากว่าตีนก็มีแต่หน้าพี่ชัดนี่แหละครับผม
ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผมสำหรับคำชมของคุณนุนะฮะ ถึงวันนี้ผมจะแพ้ไปนะฮะก็ไม่เป็นไรผมได้ประสบการณ์ในการเยื่อปลาใหญ่ๆก็ ครั้งนี้แหละครับผม การตกสปิ๋วทำให้ผมรู้สึกว่า
คุณเลิกตีอย่าปลอมดีกว่า
มีความสุขจริงๆครับมันไม่เหนื่อย จำไว้เลยนะครับทุกคนทริปหน้านะครับผมจะทานุทั้งตัวครับผม
Oh, nah, nah, just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Oh, nah, nah, just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises.
ขอบคุณมากครับไอ้ครับนี่กาไฟเนอร์
<laughs>
หมุน มาปะเดีย
นะฮะก็มีคนอยากให้รีวิวเรือนะก็จัดไปนะครับผม ก็สำหรับเรือเนี่ยเรือพวกเรานี่เป็นเรือสิบสามฟุตครึ่งเนาะ
สิบสองฟุตครึ่ง
ก็มันสามแปดศูนย์อ่ะ
เหรอ สามเมตรเอา
สามเมตรแปดสิบอ่ะ
สามเมตรแปดสิบแล้วกัน
อ่าความยาวคือสามเมตรแปดสิบนะครับผม
เอาเสียงนู่นตัวไปใกล้มันหน่อย
แล้วก็ MotorGuide เนี่ยเป็นแบบ foot control เนาะราคาประมาณ มือสองนะมือสองหมื่นหมื่นสอง
หมื่นสองนะครับซื้อมาหมื่นสองนะทุกคน
อ่า
แล้วก็เรือนี้แอดด้านะครับ บอกเลยว่าทำจากเอ่อทำจากไอ้โรงต่อเรือแอดด้านะครับผม
อ่า สั่งทำ
สั่งทำสั่งประกอบ
ประมาณเท่าไหร่ฮะ
สามหมื่นสองหรือสามหมื่นสามนะสามหมื่นสามครับผม
อ่าประมาณสามหมื่นสามเก้าร้อยเปล่า
ใช่ใช่ประมาณนั้นเกือบสามหมื่นสี่นะฮะ
อ่าประมาณนี้นะครับผม
ไม่รวมตัวปูแบทนี่นะฮะแบทแล้วก็ปูเป็นแบบเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะปูเองนี่ปูเองใช้เป็นพลาสติกรองนะก็ดีกว่าพรมนะมันไม่มันไม่อมน้ำนะฮะแล้วก็เหยียบไม่ร้อน
ปูเอง ใช่
สบายสบาย
ถ้าถ้าคือไม่ปูเนี่ยคืออยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้มันสะท้อนแสงเข้าตา
เตาอบเลย
แน่แน่นอนฮะ
อ่ะมาดูเครื่องครับมาดูเครื่อง
เครื่องสิบห้าแรงครับผม เราใช้เครื่องเดิมของนุเครื่องเก่านะค่อยประกอบประกอบไปก็เป็น ฮิไตฮิไตนะฮะยี่ห้อ
จริงๆอันนี้คือ อ่าต่ำสุดของโม โมนี้ละที่เกาะได้
ใช่ฮะสิบห้าก็ไปได้อยู่นะฮะแต่ก็บรรทุกหนักแล้วมันไม่ค่อยขึ้นน้ำนะ
แต่ใจเราอยากจะไปถึงสี่สิบ
สี่สิบเลยนะโอเคครับ
สี่สิบอ่าสามสิบสี่สิบกำลังดี
โฟ โฟโฟเลย
<laughs> อ่ะ
โอเค
โอเคอ่ะ
การเครื่องเนี่ยเครื่องประมาณสองหมื่นกว่าบาทนะเราก็ตอนนี้ประมาณประมาณนะตัวเครื่องนะสองหมื่นกว่าบาท
อ่าประมาณนั้น
ก็ ประมาณนั้นนะก็เทรลเลอร์เทรลเลอร์เนี่ยจริงๆมันเป็นเทรลเลอร์
ก็
สิบเอ็ดฟุตนะสำหรับเรือสิบเอ็ดฟุต
อ่า
ผมตอนแรกผมต่อมาสำหรับทำเป็นใส่เรือท้องแบนลำที่ผมใช้เมื่อก่อนนี้นะ เป็นสิบสองฟุตก็พอดีเลยแต่ตอนนี้เราปรับมาใช้สำหรับเรือลำใหญ่ก็ลำบากหน่อยนะอนาคตก็คงต้องเปลี่ยน ออกทุกที่เจอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โหนี่มาแบบไม่นานนะฮะใช้เวลาไม่เยอะเลย เปลี่ยนหมายไปเรื่อยครับปลา ไปใกล้ๆเลยนี่ดูใกล้ๆเลย นี่ โอ้โห
โอ้
นี่ปลาผมครับ
ไม่ใช่ <laughs> อย่าอย่า
เดี๋ยวผมไม่ดูเลยว่าปลาตัวใหญ่ที่สุดของผมกับของนู้นะฮะวันนี้ใครจะถูกลงโทษก็มาวัดกันตรงนี้เลย เหมือนจะรู้ตัว
หมดจะรู้ตัว
ไอ้ใหญ่ไหมทุกคนปลาผมครับใหญ่มากเลย บ้า <laughs> ใหญ่คือมันเป็นปลาหางแดงนะเขาเรียกว่าปลาอะไรนะ
ตะเพียนหางแดง
ตะเพียนหางนี่ตะเพียนหางแดงเหรอ
ใช่ ก็ตะเพียนหางแดงไง
เป็นปลาสวยงามนะ อือหือแต่ว่า
ถือว่าไซส์ใหญ่มากสำหรับตะเพียนหางแดงอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มากแต่วันนี้ผมพลาดไปนะผมพลาดปลากดคังไปเสียดายมากตัว
บ้าบ้าบ้า
มันคังหรือขาวก็ไม่รู้อ่ะใหญ่อ่ะใหญ่มาก
คือใหญ่ใหญ่อ่ะโอเคเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ
ใหญ่อ่ะอืม เดี๋ยวดูปลานูนะครับทุกคนดูดีๆนะปลานูก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่เลยครับทุกคนดูดิ เทียบกับปลาผมนะฮะดูดิปลาผมใหญ่กว่าเยอะเลย
เฮ้ย ไม่เที่ยวอย่างนั้น
โอเคมาเที่ยวไปใกล้กันเลยอืม
อืมโอเค
ขาดไปนิดเดียวอ่ะดูดิ
อืม
หุยมันพอจะเกือบจะเต้ากันแล้วเนี่ย
ว่าไหม
ขาดไปไม่กี่เซนเองความยาวความยาว
เออเออ
เราได้เราเล่นความยาวอ่าขาดไปนิดนึง
ขาดไปนิดนึง
เฉียดฉิวนะผมได้ปลาที่มันมันไม่มันโตที่มันโตที่สุดของมันละ
โอเคก็ถึงเวลาลงโทษครับทุกคนวันนี้เนี่ยหมิ่นหม้อไม่มีเดี๋ยวเราเอาโคลนแล้วกัน
โคนเลยครับ
ครับผมเพราะว่าคนคนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูดนะพี่เนยนะ
นุ
เฮ้ยเอาจริงๆอ่ะบางคนต้องจ่ายแบบสปาโคลนเนี่ยหลักหมื่นนะเว้ย
ฮะ ก็ไม่เป็นไร
วันเนี้ยคุณได้แบบว่าสปาโคลนฟรีๆ
กูกูไม่จ่าย
เอ้าพี่แกจัดไปดิ
ไม่เอาทรายได้ไหมมึงเอาแต่โคลนดิ
เอา เออโคลนก็ได้มา
โอ้ทรายแม่งผิวกูว่าผิวที่เบาบางกูเนี่ยครับ
แหกมีแหก
นี่นี่ซูมมานี่ฮะซูมมานี่ฮะ นี่ครับพี่ชัดไม่เอาทรายฮะพี่ชัดจะเอาแต่โคลน นี่คือเป็นสปาโคลนที่ดีที่สุด ของ พี เอ ดี ที่พี่ชัดจะได้สัมผัส ยินดีกับพี่ชัดด้วยนะครับทุกคน เอา เอ้ยมาเอามันน้อยไปเอานี่ไป เออ
โอ้บอกเอ็นดูขนาดเอาอีเลย
อาจารย์ก้มก้มหน่อยก้มหน่อยเออ หนึ่งสองสามไป โอ้พี่ไปใส่อย่างอ้านอินดูอ้ายผม ต้องใส่อย่าง
อย่าเสียขึ้นนะ
กลิ่นแบบว่า เรารวนใจ โอ้ ผู้ชนะอะไรเนี่ย โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม พี่ชัดล่าวัดคันแล้วก็ พี เอ ดี ด้วยนะครับผม
โอ้โหเฮ้ยขนาดนี้
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่ชัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ครับสวัสดีครับผม
กำลังสินอนคักๆเสียงแม่ที่รักก็เอิ้นมาดาเราจมเราปล่อยคอยว่าลูกไส้เพิ่นมันบ่เอาไหนต้นเหตุที่แม่คอย
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.